เอาแล้ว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 ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว ลุ้นครับลุ้นนำกันครับ ปลายังน้อยเนาะดึงแห้งอยู่ด้วยนี่ โอ้ปากอากปากอากตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ สวัสดีครับพี่น้อง ลงท่ง Channel มื้อนี้ พามาใส่เบ็ดนะครับยามแล้งในจักหน่อยพี่น้อง มาลองเบิ่งสิเด้ ก็เป็นเหยื่อเขียดน้อยครับพี่น้อง ครับมาลองเบิ่งนะครับเบ็ดกะเฮา สามสิบกว่าหลังสามสิบห้าหลังนะครับ เบ็ดนี่ตั้งแต่ปีปีกายพี่น้อง นะครับปีที่กายยักยักตะแหลงไว้ นะครับ บ่ได้ใส่ ก็เลยถือมาโอกาสช่วงนี้เป็นการเปิดฤดูกาลไปนำนะครับ เจิมเบ็ดใหม่ไปเลยนะครับหนองกับธรรมชาติพี่น้อง หนองใหญ่นะครับ มาลองมาลุ้นเบิ้งนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับ วิธีการครับพี่น้องนี่ครับ เสียบกดไปเลยนะครับ ลงจำริบเลยนะครับ
ใส่จมไปเลย
ใส่จมไปเลยครับ
จำมึงเบ็ดเลยนะ
ทำเลเหมาะครับพี่น้อง ครับ เสียบจมไปเลยนะครับ เอา โอเคครับ
เรียบร้อยไปเลย โอ้
ทำเลหนึ่งครับพี่น้อง เสียบจมเลยนะครับสำหรับเหยื่อเขียดเฮา เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับลองเบิ่งสูตรนี้ นะครับ อากาศก็ร้อนพี่น้องร้อนแน่จักหน่อยคือจังฝนที่ตกนำ นะครับ มื้อนี้ก็แดดออกแน่บ่ออกแน่อยู่ ก็มาลุ้นกันว่าเป็นจังไดปลาสิกินเบ็ดบ่มื้อนี้ นะครับสำหรับเหยื่อเขียดน้อยเฮา นี่ก็ลังนึงครับ สิใส่ไปทางนี้พร้อมพี่น้อง ใส่ไปทางนี้นะครับแล้วก็สิโค้งมาทาง นะครับ จะเปิดทางนี้จักหน่อยครับพี่น้องทางนี้ งามพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ หมองงามดีอยู่นะครับ ไปต่อไปพี่น้องครับ เดี๋ยวเท่าเหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลังครับอันนี้ ไก่คำจักหน่อยละพี่น้อง แต่ว่าก็โชคดีที่เตรียมไฟมานำอยู่นะครับ อุ้ย กระแตกระแต โอ้ขึ้นไปแล้ว
อืมพอมักด้วยหมังแต่
อืมเพิ่นพระล้านทรายพี่น้อง
อืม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  ว่า เบ็ดมันไปเสียบไว้แต่นั้น โอ้ย อืม
โอเคครับ เอาเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยครับพี่น้องบ่ได้ใส่ให้เบิ่งหมดเด้อครับ เดี๋ยวจังสิมาเบิ่งตอนยาม มาลุ้นนำกันตอนพุ่นละครับค่ำมืดลงพุ่นละ รอบแรกเข้า นะครับ รอบแรกพี่น้องสำหรับ ยาม คืนนะครับ ทำมาแล้วก็มาลุ้นมาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิได้บ่ นะครับ เดิมกันหลังแรก เหียร้อยครับ
มีปัญหากับเมียร้อย เสย ตายแล้ว ตายแล้ว
เหียจมครับ เขียดเท่า โอ้คุณพี่น้องปะนิ่น บ่หล่อนครับผม ตรงนี้ค่อนข้างจะใส่กับที่อยู่พี่น้อง ทำเลมัน
เอาล่ม
สวยอยู่
น่าเดี๋ยวมัน
ใช่ละเบ็ด ลงหม่อง
ก็เป็นอย่างนั้นก็
ครับพี่น้อง มันหล่อนแล้วว่าหลังนี่ บ่หล่อนครับ
อืม กินข้าวอยู่แล้วบ้างครับ
จมแล้วพี่น้อง จมแล้วครับ เอาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว รุ่นครับรุ่นน้ำกันครับ ปลายังน้อยน้องดึงแห้งอยู่ด้วยนี่ โอ้พี่น้อง ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ครับ
เออ
โอ้ กินมินมินเนี่ย ปลา
อืม
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ดึงนึบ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 อยู่หอดบ่ได้ยินเสียง เอาแล้วครับพี่น้องเนี่ยเขียดห้องทำผลงานแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้
โอ้โหสูงครับ
เอาจุงไปพี่น้อง กินมินมินลงดู
บ่เห็นดอก มันที่ปากมัน
เอา เอ้ย
อ่า
แต้มแรกครับพี่น้อง สำหรับเหยื่อเขียดน้อยเฮา
อ๋อครับนี่
หลังนี้เป็นไรครับ หล่อนบ่นี่
มา
โอ้บ่หล่อนยังยังยัง
อืม อืมยาวเลย
ไว้กินมันเด่น
อืม ไม้เยอะ เปลี่ยน มันไปใส่หมองแปลนแล้วนี่เมียร้อยตัวหนึ่งเลย
เปลี่ยนเหยื่อครับ
เนี่ย
เปลี่ยนแผน <coughs> เปลี่ยนแผนกับบักหอยหลายพด เหยื่อเขียดอีโมแทน มันกันง่ายครับพี่น้อง หลังนี่
เนาะ
เป็นแปลนนี่ละ
เนี่ยแล้วมันอยู่ ที่หนา
เปลี่ยนแผนครับหลังนี้ อืมติดพี่น้องติดติด ติดแล้วครับ อืม <coughs> นี่ปลาคอ
นี่ไรแข็งบอมบอมมัน เนาะ
อืม
ขอใหญ่เอาแม่นบอลปลาขอใหญ่มากินมันเตี่ยม
อืม มันปลาคอไม่กินมันอีกบ่
อืมนั่นน่ะ
โอ้ห้อยกัดพี่น้องเออ
เป็นไง
ห้อยถือกัดตืมนะครับ
ขาดหัวเลย
แสดงว่าปลาใหญ่มาสวบมันอีกได้นี่
อืม
อืม เก็บแต้มครับ
โอ้ยเหย้าหาปลาใหญ่มากินบุ้มบุ้มลงหันบ่
ย่านอยู่แต่มันสวบว่าหันล่ะ ทางกับขีดขนมพี่น้อง ปูปลาบูดงน้อยนึงครับ
อืมฟังหน่อย
ไปล่ะหลังนี้ ดึงขึ้นกัน ดึงอยู่พ่อดึงอยู่
บักมัน กัน
ดึงรูไปหน่อย
อืม อันนี้ว่าบัก มันพอ
อยู่วะล่ะ นิ่งๆ โอ้ยดึงมิดได้นี่
อืมเข้ามันขึ้นฟ้าขึ้น
โอ้ยมาอยู่
มาอยู่โอ้
โอ้ยเสียดายเสียดาย
ว่าบักหมานกัน
มาอยู่เลยพี่น้อง เบ็ดเก่าหลังนี่
โอ้ยมาคม
ติดพี่น้องติดติด
มันมา
ติดครับติดติด
กันกันกัน
ปลาพุ่นนะ โอ้ปักอากปักอากตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
อืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
เกี่ยวกัน
อืมเป็ด ดึง ดึงเข้าปลาเลย
เกี่ยวกัน
มันเกี่ยวไปทางหลังมัน
เออ ต้องน้ำมันมากแม่
โอ้อันตรายขนาดเลย กำเราเป็นยังพ่อ
เออเอาไว้แบบนี้
อืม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  นี่จะใส่ที่สวยครับพี่น้อง อ๋อ โอ้ครับครับมานี่
โอ้ติดแน่นดีติดลิ้น
กินใส่ลิ้นเลยคน เลิกคัก เอาครับผลงานเงี้ยเขียดน้อยครับพี่น้อง
เออเออเออจับมือกู โอ้ติดลิ้น
ผลงานเงี้ยเขียดน้อย สองสีง่ายๆแล้ว อันนี้แค่รอบแรกนะครับของเครื่องคืนนี้ ลงไปละ เอาสามแต้มพี่น้อง สามแต้มแล้วครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
อืม
เอา
อืม อืมอืม
ปลานิ่นครับ ปลานิ่นครับ
อืม
อืม
ไม่ขาดขาดนะ
ขาดด้วยล่ะ
<laughs>
ลงใส่คุกันวะ อ่านิ่นครับ
เนี่ยใส่ได้อยู่กัน
นิ่นกินเงี้ยเขียด โอ้เหี่ยวออกแล้ว
อ๋ออ๋อไป
เอา อีกแต้มครับ
ใส่ได้เยอะด้วยเนี่ย
เอาไหมรถ
นะอันหมดข้าวนะ
สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้อง ในเวลานะครับ มายามเบ็ด นะครับ มาลุ้นนำกันว่าเช้านี้สิเป็นยังไงนะครับ ไปครับไปเบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีครับพี่น้อง อากาศเย็นๆแน่อยู่ เช้านี้บ่ฮ้อนปานใดนะครับ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง มิดอิ่มซิมเลย
เสียบย่างย่างอยู่ไว้โอ้ย่างกันห้าเนี่ยว่ากินด้วย
โดโดอยู่
เดี๋ยวนี้นะ
บ่หล่อนอีกได้อนี่ โอ้ย บ่หล่อนอีกต่างหาก
มันบ่กินแต่ว่าเราไม่กินแต่คือข้าเลย
หลายหลังแล้ว ท่านได้เห็นผลงานอยู่
ไปใช่บาท
นี่ครับ
เออปลาคอบ่มาหลายบ่แถวข้ามยังสิ
อ๋อมีครับพี่น้อง ติดหมุก
ให้เดี๋ยวนี้เอง
หล่อน หลุดวะเด้
บ่ตัวใหญ่ดอกเดียวบางห้อย
หลุด
ปลาคอน้อย ใหญ่มันต้องหมุนเอเล่
หลังนี้ก็ซึ่งลึงอยู่ครับพี่น้อง ใกล้เมิดเบ็ดแล้ว หาว่ากินเบ็ดบ่หรือ เมิดเบ็ดแล้วครับพี่น้องเช้านี้นะครับยามเมิดสุหลังแล้ว นะครับ บ่ได้จักตัวครับบ่หมานครับ เช้านี้ ผิดกันกับแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ได้สี่ตัว แต่ว่าเช้านี้บ่หมานครับ สงสัยอาจจะเป็นเพราะอากาศเมื่อคืนนี้ร่มพร้อมนะครับปลาบ่เข้า บ่กินเบ็ดเลยนะครับ เอา ยามบานยามบ่ครับหาอยู่หากินพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พบกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของ Channel เพื่อสิพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ